สี่ประตูนะครับ รถคันนี้เป็นรถเก๋งนะครับบิ๊กซีดานนะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium สวยงามสภาพหล่อๆเลยรถเนี่ยบอกเลยว่าเกรดพรีเมียมเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเกรดต้นๆเลยนะ รถที่เรามาขายทุกคันนะครับ สภาพสวยสภาพเนี้ยบแบบนี้ทุกคันนะครับ เป็นตัว All New นะครับโฉม All New นะครับ ช่วงล่างจะหนึบจะแน่นจะเงียบขับสนุกขับมันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ผมย้ำเลยนะ เป็นตัวไฮบริดนะครับ ไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ ประกันตัวแบตเนี่ยเหลืออีกเยอะเลยนะครับ เหลืออีกเยอะนะครับ สีดำหล่อๆรถสภาพสวยเดิมนะครับ ตัวรถเนี่ยเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเน้นความประหยัดเนี่ยอาจจะได้อาจจะได้ดีกว่าตัวที่เป็นตัวเบนซินล้วนๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ เรียกว่าเป็นสองระบบเข้ามานะครับ ควบคุมทั้งหมดเนาะ รถคันนี้นะครับ ผมย้ำเลยนะเพิ่งเข้ามาเป็นรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ในราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เลทผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ สีดำหล่อๆ สีเดิมแลกเกอร์ไม่เคยเคลียร์นะครับ ออปชั่นต่างๆ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้จะพาดูรอบคันนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สองจุดสามเก้า เท่านั้น สี่ ปีนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ดอกเบี้ยถูกโปรโมชั่นคุ้มๆเป้มีให้ครับ ทะเบียนสวยๆ หนึ่งสองห้าห้า โลโก้สีดำตัดกับสีฟ้าแบบนี้คือผมบอกว่านี่คือตัวไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ออปชั่นดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้า และก็ที่สำคัญนะครับ เป็นสีโทนเดียวกับตัวรถนะครับ มี blind spot ให้พร้อมๆ ครบๆแบบนี้นะครับ มีเรียกว่ากล้องหรือเซ็นเซอร์นะครับ แจ้งเตือนมุมมองสายตาก็มีครบฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับ สีสันสวยเดิมเงางามนะครับ ออปชั่นต่างพวกไฟจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ สีสันสวยเดิมเงางามนะครับ รถโฉมสปอร์ตตัว All New นะ ไฟท้ายเป็นแบบประดับสมุไรนะครับ สีแดงแต่กับสีโครเมียมสวยเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่ครบครบแบบนี้นะครับ รถสภาพสวยออปชั่นครบครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาไปได้เลยนะครับ เบอร์โดยตรงเนาะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ด้านในสวยโปร่งกว้างนะครับ นั่งสบาย บอกเลยนั่งนั่งสบายได้เลย นั่งเลยนะ นี่นั่งได้เลยนะครับ แล้วดูยกขึ้นปุ๊บนะครับ ให้ดูตัวถังบอดี้นะครับ สภาพใหม่กริบ ซีลยางสภาพเดิมสวยนะครับ ซีลยางสภาพเดิมสวย ตัวถังตัวถังสภาพเดิมกริบแบบนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับ ซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ตัวถังบอดี้ให้ดูนะ ซีลด้านในเห็นไหมครับ นี่เดิมแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดิมแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เต้มีแคมรี่ให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ตัว สองจุดห้า จี ธรรมดา สองจุดห้า สปอร์ตนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยรถ ไม่น้อยเนาะหลักไม้หลักหมื่นเข้ามานะครับ ก็ติดจองเรียบหมดเลยนะครับ ติดจองเรียบหมดเลยนะครับ อ่า แล้วดูนะครับซีลเดิมฝาท้ายเดิมนะครับ นี่ซีลเดิมฝาท้ายเดิมแบบนี้นะครับ รอยต่อโครงสร้างเป็นอาร์คนะครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คไฟท้ายของแท้ไทโคโตะนี่คือของแท้ของเดิมนะครับ จากศูนย์เลยนะ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ รถสวยเหมือนใหม่นะครับ รถสวยเหมือนใหม่นะครับ ฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยน ซีลเดิมแท้นะครับ สภาพสวยออปชั่นครบครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าซื้อได้นะครับ สีดำหล่อๆเนียนๆนะครับ สภาพสวยกริบเลย ใครหาอยู่นะครับ พอประมาณ หมื่นเจ็ดพัน รายได้ก็ประมาณ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน ซื้อได้นะครับ ล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กอัลลอยเดิมแท้โรงงานนะครับ ถ้าแคมรี่นะครับแม็กจะเป็นแม็กอัลลอยแบบนี้ แม็กจะเป็นตัวแม็กเดิมนะครับ เก็บเสียงดีขึ้นนะครับ ด้วยตัวยางที่เป็นยางสปอร์ตแบบใหม่นะครับ เก็บเสียงดีขึ้น แล้วก็ตัวแม็กมีความเบาขึ้นนะครับ การขับขี่ในอัตราเร่งนะครับ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยหก เนี่ยก็รองรับมาเหมือนกันนะครับ หลังคาซันรูฟมีมาให้ครบๆแบบนี้ หลังคาซันรูฟมีให้นะครับ มีให้แล้วครบ ส่วนเบาะหลังนะครับ ออปชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพนักพิงแขนที่สามารถปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นี่ครับเป็นไง เห็นไหม นี่ครับ ที่วางแก้วน้ำมีให้ครบๆนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า มีเบาะที่ปรับได้ด้วยนะครับเบาะปรับได้นะ อ่ะ ก็ นี่ครับ เบาะปรับได้นะ ปรับเอนได้นะครับ เอนหน้าเอนหลังได้นะครับ นี่คือตัวพรีเมียมนะครับไฮบริดพรีเมียมเท่านั้นที่มีนะครับ แอร์ด้านหลังมีให้ สอง จุดพร้อมกับ fast charge นะครับ สภาพสวยออปชั่นครบแบบนี้สวยจริง กิ๊บๆเลยนะครับ โครงสร้างอย่างอื่นไม่ต้องดูครับ ไม่ต้องห่วงนะ รถใหม่จริงนะครับ รถใหม่จริงหรูจริงนะครับ รถไม่มีชนแน่นอนนะ Smart Entry นะครับ มีมาให้เนาะครบๆแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มไว้แตะนะครับ smart keyless เนาะแตะล็อกหรือปลดล็อกได้นะครับ ด้านในเป็นสีดำโทนกับสีเบจนะครับ สว่างๆเบาะหนังปรับได้แปดทิศทาง กระจกปรับไฟฟ้าแปะอ่าสี่บานทั้งหมดเลยนะครับสี่บานนะ แล้วก็ตัว Memory Seat ก็มีให้ครบๆนะครับสำหรับเบาะนะครับ นี่ครับเบาะก็เคยมี Memory Seat ไว้นี่ครับ มีให้ครบแบบนี้อ่า เป็นไงครับ คุ้มนะบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ปุ่มที่เป็นสีฟ้าก็เพราะว่าเป็นตัวไฮบริดนะครับพวงมาลัย multifunction มีเซ็นเซอร์กันชนหน้าเรดาร์ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังระบบการออกนอกเลนก็มีให้นะครับ ออปชั่นครบๆปลั๊กโซน่ามีครบเลยนะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สภาพสวยออปชั่นครบนะครับ ตอนนี้รถติดแล้วนะ รถติดแล้วนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งหมื่น โลนะครับ ถ้าถามว่ามีราคาถูกกว่านี้ไหมมีนะครับ เก้าแสนสองหมื่น แล้วก็ได้ในเรื่องของตัวไมล์ประมาณ เก้าหมื่น โลนะครับ มีให้เหมือนกัน เห็นไหมครับ มีบอกแจ้งเตือนลมยางด้วยนะครับ ว่ายางฝั่งท้ายอ่อนนะครับ ส่วนจอนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียง เจ บี แอล มาให้พร้อมกับตัว Navigator แผนที่นำทาง มีครบๆนะครับ มีครบเลย นะครับ มีให้ครบนะ แอปต่างๆเครื่องเสียงมีครบนะครับ สวย น่าใช้นะครับ ใครสนใจวันนี้ติดต่อมาได้ magnetic charge ตรงกลางมีให้ครบเกียร์ออโต้ โหมดขับขี่มีทั้ง อี วี Mode นะครับ โหมด Eco Power Normal แล้วก็เบาะเนี่ยปรับได้หลายอย่างเลยนะครับพัดลมพัดลม ก็มีให้นะครับ ครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องเลยนะครับ ปรับระดับพัดลมได้ โอเค สวยคุ้มค่านะครับ เข้าเกียร์ถอยกล้องหลัง <coughs> มีกล้องให้พร้อมๆแบบนี้นะครับ สวยคุ้มค่าเลยสนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สภาพสวยออปชั่นครบนะครับ ปุ่มเปิดไฟตัดหมอกด้านหน้าไฟสูงนะครับ ปุ่มฝาท้าย ปุ่มฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ครบแล้วนะครับ สวยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง โครงสร้างรถเดิมสวยแบบนี้ ไปบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดกันนะครับ สภาพสวยแบบนี้รถมีคันเดียวเท่านั้น เครื่องเปิดมาสะอาดสะอ้านนะครับ ฝาเป็นฝาค้ำโช้คแบบนี้นะครับ ฝาค้ำโช้ค ฝากระโปรงเดิมซีลเดิมนะครับ ไมล์เอี่ยมกริบหัวกะโหลกซ้ายขวาโครงสร้างบอดี้เดิมสวย นะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับคานงคานหน้าเดิมสวยแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ หัวโช้คซ้ายขวาเดิม ฝาเดิมซีลเดิมแบบนี้ ติดต่อหาไปได้เลย เบอร์โดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ แอดไลน์ดีทักมาได้ คันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องของตัวโตโยต้าเนี่ยก็ทนถึกอยู่แล้วนะครับ สภาพกริบสภาพใหม่นะครับ ด้านหน้านะครับ มีตัวไดชงไดชาร์จให้ครบครบแบตเตอรี่อยู่พร้อมๆนะครับ ก็เรียกว่าสภาพคือพร้อมใช้เลยนะครับ พร้อมใช้พร้อมขี่คันนี้นะครับ ราคาดีนะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แคมรี่ถ้าสีดำเนี่ยเป็นไม่เรียกว่าสี่คันนะครับ มีปี สิบเก้า มีปี ยี่สิบ มีปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาไล่ๆกัน ไมล์ไล่ๆกัน ไมล์เก้าหมื่น ไมล์เจ็ดหมื่น มีครบหมดเลย สนใจติดต่อมาได้ โทรมาได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ลูกค้าคนไหนสนใจ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium แอดไลน์ดีทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ แอดไลน์ดีทักมาได้ ผมบอกเลยว่าวันนี้เอารถสวยน่าใช้สไตล์ผู้บริหารนะครับ ไม่ต้องผู้บริหารก็ใช้ได้ ขอแค่มีตังก็พอนะครับ ผ่อนหมื่นเจ็ด หมื่นแปดมาเลยครับ แต่ผ่อนไหวก็จัดมาโทรมาได้นะครับ รถสวยเกรด A อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ แอดไลน์ดีทักมาได้ เดี๋ยวเป้ส่ง location ให้ แล้วมาลองดูลอง test ได้แล้วขับกันว่ารถเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะ บอกเลยว่ารถสวยจริงตรงปกแน่นอนนะครับ รถสวยเกรด A มาตรฐานนะครับ ติดต่อมาหาเป้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในวันที่ลูกค้ามารับรถนะครับผม สวัสดีครับ